ถ้ารอดประเทศไม่รอด เอาล่ะสิ้นสุด การรอคอยกันเสียทีวันนี้แหละ ยี่สิบเก้า สิงหาคม หกสิบแปด จะได้รู้กันว่านายกแพทองธารจะได้ไปต่อหรือพอแค่นี้รอ สามโมงเย็นเปิดโทรทัศน์ ออนไลน์ที่จะถ่ายทอดสดการอ่านคำวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ตั้งแต่ต้นยันจบเพื่อความเข้าใจต่อการรับรู้รับฟัง ผมจะสรุปประเด็นตามคำร้องของ สามสิบหก สว ที่ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัย ปูพื้นไว้ก่อนเพื่อง่ายต่อการเข้าใจคำวินิจฉัยของศาลกรณีคลิปเสียงสนทนาแพทองธารกับฮุนเซน สามสิบหก สว ขอให้ศาลมีวินิจฉัย สอง ข้อ หนึ่ง ให้ความเป็นรัฐมนตรีของผู้ถูกร้องคือนางสาวแพทองธารชินวัตรสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคหนึ่ง วงเล็บ สี่ ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ วงเล็บ สี่ และวงเล็บ ห้า สองศาลให้มีคำสั่งให้นางสาวแพทองธารหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยในข้อ สอง นี้ศาลได้สั่งให้นางสาวแพทองธารหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกเป็นการชั่วคราวไปแล้ว วันนี้ศาลก็จะประชุมปรึกษาหารือและลงมติกันตอนเช้าตามคำร้องข้อหนึ่งและอ่านคำวินิจฉัยรวมตอนสามโมงกว่ากว่ามาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคหนึ่ง วงเล็บ สี่ ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ วงเล็บ สี่ และวงเล็บ ห้า ตามรัฐธรรมนูญที่จะทำให้ตำแหน่งนายกแพทองธารต้องสิ้นสุดลงหรือไม่
ชมคลิปจบแล้วมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้าง ต่อคลิปนี้ถ้าชอบกรุณากดใจ เม้น แชร์ เพื่อเป็นแรงใจที่จะทำคลิป ต่อไปขอบพระคุณมากครับ